เดี๋ยวไปเลยนะคะ ในป่านี้ยังพอจะมีเห็ดอยู่มั่งไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะ ข้าวปลากับเมียรั่งนะคะ ป่าหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีเฟิร์นมาแบบนี้ขึ้นเฟิร์นเต็มเลยนะคะ นี่เฟิร์นนะคะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาในป่าแล้วนะคะ อากาศลบประมาณห้าองศานะคะ แต่ว่า ไม่ไม่ยังไม่มีหิมะนะคะ หิมะยังไม่ลง นี่ก็คือลักษณะป่าแค่เข้ามาหาเห็ดกันนะ นี่เดี๋ยวก็จะพาไปเลยว่าจะพบเห็ดไรมั่งนะคะเร็วมาชาไปแล้วนะคะ นี่คือ ร่องรอยแค่เข้ามาเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้มีคนมาเก็บไปหมดแล้ว จะได้ยินเสียงรถนะคะ ข้ามฝั่งนุ่นไปอีฝั่งจะมีบ้านคนนะคะ ป่าก็จะเป็นป่าแบบนี้นะคะ ที่มาหาเห็ด เย็นนะคะ ไม่มีมั่วมา เดินไปเรื่อยๆก่อนว่าจะพบมั่งไหม ตอนนี้แดดหมดแล้วนะคะสองโมงว่าว่าค่ะ ไม่มีแดดแล้ว คิดว่าเขาคงมาหา หมดแล้วป่านนี้ เสียงที่ดังเข้ามาตัดไม้นะคะ อีป้าอีแห้งนึงเขาตัดไม้ ป้าแมวคิดว่าไม่มีเลยแหละเฮ็ดควังนี้